สวัสดีครับผมchap honda นะครับก่อนหน้านี้ก็ได้มีการประกาศเกี่ยวกับรถที่จะเปิดตัวในวันที่ 24 มิถุนายนไปนะครับตอนนี้ก็ได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่ารถที่เปิดตัวเนี่ยเป็นรุ่นไหนราคายังไงแล้วก็สเปคออปชั่นยังไงบ้างนะครับถ้าไม่อยากพลาดก็เดี๋ยวติดตามดูในคลิปนี้กันได้เลยครับ และรถที่เปิดตัวใหม่นะครับนั่นก็คือคันนี้เลย City Hatchback e:hev นะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้นะครับจะมีออปชันแล้วก็ราคาเป็นยังไงกันบ้างนะครับตามมาดูด้วยกันได้เลย
ครับและสำหรับ City Hatchback e:hev นะครับก็ราคาอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับราคาแพงกว่าตัวซีดานอยู่ที่ 10,000 บาทนั่นเองสำหรับในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็สเปคออปชันเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็เหมือนในตัวซีดานเลยนะครับต่างกันเรื่องของดีไซน์ที่เป็นแฮชแบ็กเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันดีกว่าว่าในแต่ละส่วนจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับสัญลักษณ์ของตัว e:hev แน่นอนนะครับโลโก้ H Mark จะเป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็ในส่วนที่เหลือก็ค่อนข้างคล้ายกับตัว RS เดิมนะครับ อย่างล้อแม็กนะครับก็จะเป็นขนาด 16 นิ้วนะครับลายก็เหมือนกับตัว City Hatchback รุ่น RS นั่นเอง กระจกข้างนะครับที่เพิ่มมาออปชันอย่างหนึ่งก็คือตัว Honda LaneWatch นะครับหรือว่ากล้อง 2 ภาพ มุมอับสายตาด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับสามารถแสดงภาพไปที่จอเครื่องเสียงในรถได้นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มมาก็คือโลโก้คำว่า e:hev ใต้คำว่า RS มาต่อกันที่ด้านในเลยนะครับพวงมาลัยออปชันที่เพิ่มเข้ามาก็คือระบบ Honda Sensing นั่นเองนะครับซึ่งการใช้งานระบบนี้เนี่ยก็จะควบคุมผ่านจากทางพวงมาลัยนะครับแต่ว่าออปชันบางอย่างก็จะทำงานเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับก็จะเกี่ยวกับระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับระบบล็อกความเร็วคงที่แบบปรับเปลี่ยนตามความเร็วคันข้างหน้าได้นะครับรวมถึงระบบรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับเขาก็จะมีปุ่มแยกให้เราสามารถกดควบคุมจากตรงนี้ได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่มมาก็คือตัวระบบเบรกมือไฟฟ้าและระบบ Auto Brake Hold นะครับหรือว่าระบบช่วยเบรกระหว่างการขับขี่นั่นเองนะครับสองตัวนี้ก็จะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีความสะดวกสบายในการใช้งานรถมากขึ้น อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับก็คือระบบปรับอากาศแถวหลังนั่นเอง อันนี้ต้องบอกว่า Civic ยังไม่มีเลยนะครับสำหรับแอร์หลัง อันนี้ก็มีนำมาให้ในรุ่น e:hev นะครับพร้อมกับช่อง Power Outlet อีก 2 ช่องด้านล่าง สำหรับสีใหม่ที่มานะครับนั่นก็คือสีน้ำเงิน Brilliant นะครับหรือว่าน้ำเงินของตัว Civic นั่นเองนะครับจะไม่เหมือนกับตัว e:hev 4 ประตูนะอันนั้นเขาจะเป็นสีน้ำเงิน Obsidian
โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ City Hatchback e:hev นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยเป็นทางแฟนเพจแล้วก็ Line Official นะครับส่วนใครอยากดูรีวิวเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยที่ Channel YouTube chap honda นะครับก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ